ฉันจะไปนอนบ้านเพื่อนสองวัน
เมียผมไม่อยู่บ้านสองวัน วันนี้ผมเลยว่าง คุณมาหาผมสิ เร็วๆนะ ผมรออยู่
หืม รีบพาชูเข้าบ้านเลยนะไอ้ผัวเลว ฮะ นี่อย่าบอกนะว่าเป็นลูกฉัน
แม่ผมล่ะ แม่ผมอยู่ไหน
ทำไมถึงเป็นคุณ
ไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย โทรไปก็ไม่รับ
อ๋อ เขาไปนอนบ้านเพื่อนน่ะ
ฮ่า ไม่ใช่ลูกฉันจริงด้วย
ไปนอนอีกแล้วเหรอ เขาปล่อยผู้ชายแบบคุณอยู่คนเดียวเหงาๆเปลี่ยวๆอย่างนี้ได้ไง เป็นเมียที่ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่เป็นไร แค่ไม่กี่วันเอง ผมทำอาหารทานเองได้ อย่าคุยเรื่องแม่ของคุณเลย มาคุยเรื่องของเราดีกว่า
ไปไหนดีวะเนี่ย ไปไหนดีวะ ดังตรงนี้ก็ได้ มีผู้ชายอีกคนเหรอ
ของอยู่ไหน
อยู่ในห้อง ตามมาสิ โอ๊ย คุณสะดุดอะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า ถุงดำมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนอะ
เรารีบไปกันเถอะ ก่อนที่คนอื่นจะมา
ของอะไรอ่ะ
ช่วยด้วย
ไอเนี่ยตัวเล็กแค่นี้มันจะได้สักกี่บาท
นั่นสิ เสียคงไม่พอใจ ถ้าราคาไม่ดี
แล้วจะให้ทำยังไงอะ แล้วแม่มันล่ะ
แม่เหรอ
ดื่มน้ำก่อนสิ ฝันดีนะที่รัก
นี่เราตายแล้วเหรอ แล้วลูกของเราล่ะ
แม่ผมล่ะ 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 แม่ผมแม่ผมล่ะ แม่ผมล่ะ แม่ ไหนแม่ของผม
นี่ไง ผมจัดการมันแล้ว มรดกทุกอย่างของมัน ก็จะตกเป็นของคุณ ลูกชายคนเดียวของมัน
<laughs> ไม่เสียใจเลย ที่เลือกคุณมาจัดการมันเนี่ย
ทำไมลูกชายของฉันกับผัวฉันถึงทำกับฉันแบบนี้
หยุดนะ นี่เจ้าที่ตำรวจ
นี่มึงเข้ามาในบ้านกูได้ไงเนี่ย
ก็ภรรยาของคุณแจ้งความกับทางเราว่า ถ้าเธอหายไปหรือเกิดอะไรขึ้นกับเธอ พวกคุณนั่นแหละที่เป็นคนทำ
ที่รัก แผนของเราจะเริ่มเมื่อไหร่อ่ะ
ใกล้แล้วอีกไม่นานหรอกพอมันนะมรดกทุกอย่างก็จะตกเป็นของเรา
คุณเจ้าหน้าที่คะ ฉันอยากจะแจ้ง
หลักฐานชัดเจนขนาดเนี้ยพวกมึงไม่รอดแน่